สวัสดีค่ะ ชื่อพัฒนะคะ เอ่อตอนนี้ทำงานเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอยู่ค่ะที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็กำลังเปิดธุรกิจทำเพจกวดวิชานะคะเอ่อภาษาอังกฤษออนไลน์ด้วยค่ะ ก็รู้จักอาจารย์จักษุทิพย์จากเอ่อ YouTube นะคะ คือจริงๆเป็นคนชอบดูไพ่ยิปซีดูทำนายอะไรเงี้ยค่ะ ตามตาม YouTube อยู่แล้ว ก็จริงๆรู้จักเองเลยก็คือเปิดไปแล้วก็ดูลิงก์ไปลิงก์มาแล้วเจอเจอของอาจารย์ แล้วก็เห็นเป็นไพ่เศียรค่ะไพ่เศียรร้อยแปดซึ่งจริงๆตัวตัวเองก็ก็เคารพครูบาอาจารย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองดู พอดูแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจพระอาจารย์มีมีการให้ความหมายหรือการอธิบายที่แตกต่างไปจากไพ่ยิปซีทั่วไปค่ะ ก็เลยก็เลยตัดสินใจที่จะมาดูกับอาจารย์ที่ที่บ้านของท่านเลยค่ะ จากอาจารย์มาจริงๆแล้วประมาณต้นปีเองค่ะ ก็ลองดูแล้วค่อยๆตามมา น่าจะดูคลิปรายเดือนไปแค่ครั้งหรือสองครั้งเอง แต่รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันใช่ ก็เลยตัดสินใจลองโทรมานัดหมายกับแอดมินดูก่อน เพราะคิดว่าคิวน่าจะยาวมากนะคะ แต่ทีนี้ก็อย่างที่อาจารย์บอกถ้าดวงสมพงษ์หรือบุญสมพงษ์กันหรือว่านะคะก็ไหว้ไหว้พระไหว้ขอครูบาอาจารย์เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าจะจะได้ดูหรือว่าได้สมพงษ์กันอย่างเงี้ยก็ขอให้ให้ได้มาดูกับอาจารย์ เพราะว่ากำลังจะย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านย้ายย้ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นัดหมายผ่านทางแอดมินนะคะ ได้มาดูก็ ยี่สิบห้า เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ก็ถึงวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า พอดีก็หนึ่งเดือนเต็มพอดีค่ะ สิ่งที่อาจารย์แนะนำไปส่วนใหญ่ก็เนื่องด้วยเป็นคนที่ทำงานเจ็ดวัน ก็แทบจะไม่มีเวลาที่จะจะไปทำมากนัก แต่สิ่งที่อาจารย์แนะนำหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่มีเวลาหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ให้นั่งปฏิบัติ สมาธิกรรมฐานเนี่ยค่ะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าทำได้ ก็พยายามค่อยๆทำแล้วก็เหมือนเตือนตัวเองเรื่อยมานะคะ แต่ว่าก็สิ่งที่จดไปจากที่อาจารย์บอกเนี่ยก็พยายามจะเก็บทำให้หมดค่ะ แล้วรู้สึกว่าทำไปแล้วก็รู้สึกสบายใจส่วนหนึ่งกับส่วนหนึ่งก็ก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันก็จะทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เริ่มเริ่มจะสบายสบายใจแล้วก็มีมีเส้นทางที่จะไปชัดเจนขึ้น สถานที่นะคะก็โชคดีว่าอยู่แถวแถวนี้แถวแถวรังสิตนะคะ ก็เลยมาที่มาที่ที่นี่อะค่ะ ก็จริงๆแล้วง่ายมาก มาจากมอรังสิตคือถ้ารู้จักมอรังสิตก็จะมาถูก แต่จริงๆไม่รู้จักว่ามันเข้าได้หลายทาง แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็คืออยู่ด้านหลังมอรังสิตประมาณนั้นค่ะ หาไม่ยากที่ สถานที่ก็ปลอดภัยโออาสบายนะคะ จอดรถได้สิบยี่สิบคัน ค่ะ ก็แอดมินก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็น่ารักเป็นกันเองมากค่ะ
Wow.
ก็เนื่องจากตอนนี้กำลังจะต้องเดินทางย้ายถิ่นฐานนะคะ ไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นก็จะมี คอนโดของตัวเองที่ซื้อไว้นะคะ อยู่ที่ดีคอนโดแคมปัสรังสิตค่ะเฟสสองค่ะ ตรงข้ามกับมอธรรมศาสตร์ตรงถนนเชียงรากค่ะ ก็สนใจก็ติดต่อได้นะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆหรือว่าหรือว่าผู้ใหญ่คนไหนสนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ ก็ทักกันมาได้นะคะ เพราะว่าก็ สอนเป็นกันเองราคาไม่แพงค่ะ ขอบคุณค่ะ